เป็นวันที่ ยี่สิบหก เมษายนแล้ว ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน ครับนอกจากวันนี้เราได้ซ้อม นะโมห้านะครับนะโมห้าชั้นซ้อมเทศนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะได้มี ไม่ใช่เทศเขาเรียกการบรรยายธรรมนะครับเป็นการบรรยายพิเศษจากน้องเนน ทันนะครับวันนี้โอกาสดีของน้องเนนทันเพราะว่า today is his birthday. Yes, sure. He say his birthday today. น้องทันเตอะเซิงรื่อ นี่หมิงไปมา น้องทันเตอะเซิงรื่อ จินเทียนซื่อ น้องทันจีซุยเหรอ How old are you today? How old are you? ทัน twelve. Wow. โอเค พร้อมยังครับอ่ะยังเหลืออีกเซตหนึ่งโอเคพร้อมแล้วลูกเณรทุกรูปครับประนมมือ ประนมมือยืดอก ยกเอวหลังตรง พระอาจารย์จะไม่เตือนสติให้แล้วนะแต่จะมีเพื่อนๆ buddy นะครับพวกเรามี buddy กันอยู่แล้วเตือนสติอ่าน้องเซนครับน้องเซนหันไปตรงๆ อ่าระวังเห็ดออกด้วยลูก อ่าขยับไปใกล้บาตร วันนี้คุณโยมผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็ ด้วยความรักด้วยความห่วงใยกับลูกเณรนะครับคุณโยมก็มาดูแลพวกเราทุกวันแม้ท่านจะมีงานยุ่ง นะครับจริงๆท่านต้องทำงานนะครับ แต่ลูกเณรบางรูป อ้อนวอนว่าต้องมาไม่งั้นเณรไม่มีกำลังใจ โอ้โห นั่น เห็นไหมครับอ่ามาแล้วน้องบิ๊ก น้องปันจินะครับ แล้วก็น้องปั้น อ้าว อ้าวเป็นเป็น final เป็น final call แล้วนะน้องอ่าน้อง น้องบิ๊ก โอเค นะครับอย่างแรกก่อนที่จะได้ให้พรนะครับเดี๋ยวเรา นิมนต์ลูกเณรนะครับ ปณิธานรากแก้วพร้อมกันดังๆหนึ่งสองสาม คือศาสนาทายาทฉลาดเฉลียวบวชสร้างอุดมการณ์เป็นหนึ่งเดียวคือเชี่ยวชาญในหลักพุทธธรรมอันช้างเผือกเชือกงามนั้น
ดีสืบสานร้อยปีพุทธศาสตร์ ไม่เก่งจะไม่กลับจะไม่นับถอยหลัง จะเก่งกล้าสู่พลังสร้างความหวังให้ชีวิตเรื่องความจากไกลก้าวให้ไกลไปพิชิตพ่อแม่
และมวลมิตรได้ชื่นจิตชมชื่นใจ ชีวิตต้องก้าวหน้าขอบูชาหลวงพ่อใหญ่
พ่อแม่คือแรงใจลูกมอบให้ด้วยชีวิต
จะไม่ถอย
จะไม่ท้อ
จะไม่รอใครลิขิต
จะเร่งสร้างทางชีวิตก้าวพิชิตความภูมิใจ
อ่า